Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder.
อ้าวสวัสดีครับพบสู่รายการ xwars Cast Gamer อยู่กับผม xwars นะครับ และเกมที่เราชมอยู่นี้ก็คือ เอ่อ Chaos Legion Legion หรือ D เออ Legion นั่นแหละ ก็เป็นเกมแนวแอคชั่นที่ผู้สร้างนี่ก็จากค่ายเดียวกับผู้สร้าง Devil May Cry นะครับ ก็ไม่ต้องปรับปรับอะไรมากนะ ก็เริ่มเลยเลยดีกว่า เนาะเอา easy แล้วกัน on game start โอเค เดี๋ยวแป๊บ นะ
Tis the darkest glyph thou bearest, it sacrifices stray souls to summon unearthly force.
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บ นึง แปลกันแปล กันเองไปก่อน
Unearthly force shall obey and serve thee.
นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Tis named Chaos Legion.
นะว่า Chaos Chaos Legion Chaos Legion อะไรเนี่ยแหละ
The sinner shall be atoned,
คนบอกคนบาปต้อง ใช้ชดใช้กรรมแม้ว่า
even though no punishment will be enough for your sin.
ไม่มีบท ลงโทษให้ไหน ไหนเพียงพอรับบาปของแกซีล่า
Seelah, why?
ทำไม
Why were you taken from me?
ล่ะ ทำไมได้ถึงพรากเธอไปจากข้า
Why?
ทำไมเนี่ยเหรอ
The answer is within.
ถึงพรากเธอไปจากข้า
I shall never forgive you for what you have done. It's still too soon for you to meet your end.
ข้าไม่ให้อภัยสำหรับ แกทำลงไป ยังเหลือไว้สำหรับ
First, you'll have to suffer through the underworld.
จุดจบของแก
Follow me, Zeke, for your atonement is waiting for you.
อย่าง อย่างลากแก ต้องทำทุกข์ ทรมานเหมือนตกนรกทั้ง
Come see the hidden truth of this world.
เป็น ลงตาเข้ามาสิซิก นี่ เออภาค
Once a pious man had fallen into the dark side as tragedy began to unfold.
บาปของแกกำลังของการ ชดใช้อยู่ต้องดูความที่จริงของโลกซ่อนของโลกไว้ซะเถอะนะ ก็ภาคแบบเสียงหล่อๆไปเลย
Last night, Sir Clovis, a considerable member of our Order of Saint Verity, was murdered.
ณโรต้าเมืองหลวง ศักดิ์สิทธิ์ดั้งเดิมของวิเคยวิชาคริครับในสถานะตกสู่ด้านมืด
After stealing the forbidden Apocrypha of Ezark, the suspect managed to escape.
เดี๋ยวแปลกันก่อนนิดนึง
His name is
ชื่อของเขาชื่อ
Victor
วิกเตอร์เดลาควากอะไรแม่งเนี่ยแหละ
Delacroix. What led that virtuous man to commit such an outrage against order is unknown,
ชาย บริสุทธิ์ต้องก่ออาชญากรรมโดยที่ไม่อาจ ทราบสาเหตุ
but there is no time to waste.
แต่ นั่นก็ไม่มีเวลาแล้ว
You must track him down.
เจ้า จงตามเข้าไป อัศวิน
The Knight of the Dark Glyphs, Zeke Varheim.
อัศวินแห่งความมืด กุลิป ซีดซีดวอเฮียชื่อมุงประหลาดมากเลยโอเค เริ่ม chapter ที่หนึ่งโอเค เดี๋ยวใช่ป่าวะโอเค เริ่มแล้วก็แปลไม่ค่อยเก่งก็ภาพก็ไม่ได้สวยนักนะ นี่นี่มันดันเต้ชัดๆนะเนี่ยทดสอบดูภูมิก่อน โอเค ใช้ไงวะ อืม ปล่อยเฮียอะไรมั่งเนี่ย โอ้ก็ภาพทำไม่ดีอยู่นะ ไปดีกว่า ตัวเฮียอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะเปิดไฟแป๊บนึง ดีขึ้นมายัง โอเค ดีนะ โอเค เริ่ม อันนี้คืออะไรเนี่ย โอเค ช่างแม่ง เออถ้าเกิดเราฟันไฟด้วยอ๋ออันนี้เข้าใจละเข้าใจละ อืม ผมไม่อยากลงไปเลยมึงเอ้ย ไม่อยากลงไปอ่ะ อืออือ กูคือ กูคือซิกนะเว้ย กูคือตันเต้ชายหนุ่มมาจากกาลเวลา อืออือตายเถอะมึงพวกมึง อือ มึงว่ากูคือใคร ไงเนี่ย อืมอืมเออเออเข้าใจละ พูดยังไงแม่งงั้นมันก็ผมก็แปลไม่ออกอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรของแม่งดี ก็สู้ไปแล้วกัน หมดยัง ไม่หมดอ่ะหมดอ่ะ อืม ฮึบ อืม นี่ เอาตายดิ เออเออไป โอเค อ่ะ หมดอีกเหรอ หมดยัง ก็เรื่องการฝันนี่ของบุคลิกนี่ก็ทำไม่ค่อยได้ดีอะไรนะ ถ้าจะให้ดีจริงๆนี่ต้องแบบอย่างที่มีใครนี่มีใครนี่เคลื่อนไหวได้อิสระเลยเนี่ยแบบ โดดขึ้นตีนแปลง อันนี้มันยังทำไม่ค่อยดีใช่ปะ มันก็เป็นเกมแบบ อะไรแบบเป็นรุ่นพี่ Devil May Cry หนึ่งมั้ง นี่น่าจะสร้างมาก่อน Devil May Cry ไอเนี้ยอันนี้สร้าง ไม่รู้อะ ที่แน่นานแล้วอะเกมเนี้ย Chaos Legion นี่สร้างมานานแล้วล่ะ โอ้โห เยอะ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  เยอะละ เยอะเกินไปละ เยอะ เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้วพวกมึงอะเยอะไปละ โอเค เรียก เรียกปีศาจหรือไททันเนี่ย อ๋อ ลองใช้ดู โอ้แรงแรง ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ หมดเลยไปหมดเลย โอเค ไปต่อ เดี๋ยวสร้าง part นี้จบเดี๋ยวไปเลยแล้วกัน เนาะ เฮียตัวเฮียอะไรวะเนี่ย บอสใช่ไหมนะ โหไม่น่าใช้ไปเลยตะกี้ นี่มันยิ่งกว่า Devil May Cry อย่างนั้นเนี่ย น่าบอสแล้วแหละถูกกันละ เฮ้ยโดนละโดนโดนละโดนละ เอาไม่ได้ดูเลยเฮีย เฮ้ย มาดิ อ๋อ อืมฟันหน้าแม่ง ฟันหน้าแม่ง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  ฟันหน้าแม่งโดดมาดิโดดมาดิโดดมาโดดมา โดดมาอืม เรียบร้อย โอเค เออสตาร์ไรอะไรเนี่ยแม่งช่างแม่ง อ่ะ เฮ้ยไปหมดเลยเหรอวะ เออง่ายอย่างงี้ก็ว่า เออง่ายอย่างงี้ก็ว่าไปอย่าง นี่เหรอบอสแล้วมั้งเนี่ย นี่สู้ยังไงน่ะ ไม้ตายแล้วกัน โอเค ฟันกระโหลกวันเนี่ย เรียบร้อย โอเค เออไหนเนี่ย เปิดจบ เพราะว่า Devil May Cry นี่ทำดีกว่านะ Devil May Cry สามนี่ทำดีมากเลยอะ Devil May Cry สี่นี่ปีศาจน่ากลัวกว่านี้อีกนะเนี่ย ก็อย่าไปสนใจเลยเกมเนี้ย ก็ลองเล่นดูเผื่อตอนรับกันปีใหม่เลยไม่รู้ว่าต่อ part สองมาเดี๋ยวก็เดี๋ยวลองต่อไปแล้วกัน โอ้โหมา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 แล้ว โหกล้าโดดมาใส่กูเหรอกล้าโดดเหรอกล้าโดดเหรอ มาดิเอาเหี้ย เอาโอ้โหกระโดดยากมากเกมนี้ เช็คมีของไหมเนี่ยไม่มี มาดิ มาเลยมามาตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไหนอะ ไหนวะ หายไหนแล้วน่ะอ๋อนี่ไม่หลบไปไหนมาฮะหลบไปไหนมา อืมอืมอืม อืม เรียบร้อยไป ทำสนใจกับเรื่องภาพมากเลยนะ ภาพมันก็เป็นอย่างเงี้ย เดินจุดสีเหลืองใช่ไหม โอเคโอ้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยคาโตลี่เหรอ มาดิ อืมมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก่งอะเกินเก่งเกินละเกินละเก่งเกินละโอ้เอาเอาไอ้เหี้ยลมลม ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ อ่าเรียกตัวอะไรมาอีกเนี่ย ผมมาเยอะเกินละเยอะไปเยอะไปละเยอะไปละเยอะเยอะไปละ ไม่ไหวกับมึงละไม่ตายแม่งเลย มึงใช่ไหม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 อ่ะ เออนี่ หมด ปะเปิด มันเกมไงแอคชั่นมั้ง เออพวกมึงนี่แบบมันเจิดมากเฮ้ยเชี่ยตัวละมา อ๋อถูกละไป ไปต่อ โอ้ยเหี้ยมาหมดเลย ไอ้เหี้ยไม่น่าเพิ่งใช้เลย โหมึงมาเยอะไปละเยอะมาเยอะมาเยอะไปละมาเยอะไปละมาเยอะไปละ แล้วเกมนี้ไม่มีตัวกันอะไรเลยนะ ไม่มีเลยนะ อืมอืมอืม อืม แหลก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 เลยมึงแหลกแหลกอือไหนวะ เอ้าเหี้ยฟ้าผิด อืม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  เก็บก่อน อ๋อ เราเรียกมาดิ เก็บอ่ะ หมดยังไม่หมดอีก อืม อืมอืมอืมฝันง่ายขึ้นฝันเอาอ๋อ ได้ยินเสียงแล้วว่าไงครับได้ยินได้ยินนะได้ยินนะโอเคโอเค ไปไหนต่อเนี่ย นี่ละมั้ง โอ้ไม่น่าไกลไม่น่าไปไม่น่าไป ไม่ได้ไหมไม่ไม่ได้ใช่ไหมโอเค โอเคนะโอเคโอเคเสียงเบาว่าวเสียงเบาว่าวโทษโทษโทษเยอะแยะหูเชียอะไรกูเนี่ย ไป อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืมตายยังตายไม่ตายไม่ตายใช่ไหมไม่ตายใช่ไหมอืม มึงไม่กูสู้ใครเอ็กวอเอ็กวอผู้ทะเยอทะยานนะมึง อยู่นี่อ๋ออยู่นี่ใช่ไหมอยู่นี่ใช่ไหมอืมอืมอืมฟันใช้ไฟฟ้าไหม ไฟฟ้าเขาเรียกว่าไม่มันเคาน์เตอร์อะเขาเรียกว่านะ นั่นแหละ โอเคไป โอ้ว่าเกมนี้มันควรสร้างให้ดีอะไรแต่ก็จะแค่นี้ไม่จบๆไปแล้วกันเนาะ ก็มันก็ไม่ได้เกมแอคชั่นเหมือน Devil May Cry ขนาดนั้น จบแล้วมั้งโอเค โอเคนะได้ยินนะ โหบอสอีกทีบอสทีบอสอะไรวะ เกินไปละเกินไปละมึงเกินไปละมึงเกินไปละมึงเกินไปละไอสัตว์เยอะไปละ เยอะโอ้เยอะเกินไปแล้ว โหบอสบอสแน่นอน ใช่แม่ง อืม ตายซะมึง อืมตายตาย ไม่หมดนะเนี่ย โดดฟันแม่งทีละตัวทีละตัวโอ้ยโอ้ยเฮียแม่ง เฮียแรงแรงแรงว่ะแรงว่ะแรงว่ะ เก่งนักเหรอเก่งนักเหรอ หมดแล้วนะหมดหมด ไฟมาอีกไหม อะไรเนี่ยอาวุธใหม่ป่ะเนี่ย หรือว่าอะไร อาวุธใหม่อะไร อะไรครั้งนี้ได้อะไร เออเขาเรียกว่าอะไรวะ จบแล้วนะ โอเค เฮ้ยเชื่อจิตวิญญาณจิตวิญญาณของพวกเราคือ ฝากลูกเมียข้าด้วยทุย กลายเป็นโกโก้คันพิซซ่า โอเคจบ chapter กันไปใช่ป่ะยังไม่จบไม่จบไม่จบโอเคแป๊บหนึ่งนะ เอาปิดไฟนะ โอเคไงเนี่ย โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เหมือนจะได้พลังใหม่ไงงั้นอะเนาะ ใส่หน้ากาก หนึ่งหน้ากากออกมา ก็กราฟิกทำให้สวยดีนะคะซีนี่ก็
Delacroix.
เดลควอก อะไรเนี่ย ก็ในเรื่องก็มาดู
So, what's happened to the Legion's power?
ดังนั้นหากใช้พลัง
Huh.
อะไรวะ
The time has come.
จะเกิด อะไร
It's time to show you the abyss of the darkness.
เฮ้ยแกเห็น ก้นบึ้งของนรก แล้ว ยื้อโอ้โหกินปากสักแรงเหลือเกิน
Seelah.
ซีล่าเออซีล่าสวยๆชอบมาช่วย
I came to save you, but
ท่าน แต่ว่าท่าน
you saved me.
อะไรมึงเนี่ยกลับช่วยท่านอะไรกับมึงเนี่ย
What did you see?
แกคิดว่ากำลังใฝ่ฝันกับซีล่าหรือไง
Dreaming of Seelah's forgiveness?
ว่าซีล่าจะให้อภัยแกได้อย่างนั้นหรือ อะไรมานั้นน่ะเนาะแปลมั่วไหมเนี่ย
Come, join me,
มาร่วมมือกับข้า
and I shall liberate you from the dark spirit.
อะไรกันนี่มันแล้วข้าจะปล่อยวิญญาณออกจากวิญญาณเมื่อเมื่อสักอย่างนี้นะเอาช่างแม่งอะฝนตกยิ่งนึกถึงทีไรก็ยิ่งชุ่มช่ำเหมือนในหัวใจแม้ว่าคืนนี้โอ้นี่มันดูได้แสนเหงาแต่เมื่อไหร่อะไรอะปี
Dufan has been destroyed.
The Far City เมือง นี้
Yes, Your Excellency, the scout has reported.
ใช่ครับ อะไรมั่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
The city was destroyed and seized last night by an unknown attacker. Unfortunately, no survivors have been reported. Also...
แล้วก็
Also what? There aren't any bodies, none at all.
อะไร
Not even a blood stain.
พบได้เลยไม่มี
Only the remains of the charred city.
แม้แต่คราบเลือดเหลือแบบเพียงซากเมืองนี้ไหม้ เกรียมแล้ว
And a message that was scrawled on the castle's wall in blood.
ข้อความที่เขียนไว้บนกำแพง มือปราสาทด้วยเลือดว่าอะ
It says,
ข้าจะลงโทษสำหรับ
I am indeed the punishment for your sins.
บาปของแก
I am here to purify the three worlds.
ข้ามาที่นี่เพื่อชำระล้างโลกทั้งสทั้งสามให้บริสุทธิ์
This couldn't have been done by an ordinary man.
นี่ต้อง ไม่ใช่ฝีมือ เยี่ยงคนธรรมดามีเพียง
There is only one with the ability to make a whole city disappear,
คนเดียวที่สามารถทำให้ ทั้งเมืองหายไป โดยไร้ร่องรอย
barely leaving a trace.
และจาก ข้อความที่ได้จาก
And from the resolute message found on the castle wall, it could only be he.
พบบนกำแพง ปราสาทนั้น ต้องเป็นเขา
Doubtlessly.
เท่านั้นไม่สงสัยเลย ครับ
There is no time to waste.
ไม่มีเวลาให้เสียเวลาแล้ว
Find him.
รีบหาเขาซะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มึงบอกไม่มีคราบเลือดแล้วมันกำแพงไอ้นั้นมันน้ำแดงไงวะ ฮะ กูงงมึงจริงนะเนี่ย โอเค ก็จบ chapter กันไปนะ ก็มาต่อกัน part หน้านะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ติดตามที่ YouTube xwars แล้ว Facebook T I T L E มัน X มันอยู่ T I T L E L E X หรือมันอยู่ A R S นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ